พวกคุณเชื่อไหมว่า พวกคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของตัวเองได้จริงๆด้วยการใช้เจตจำนงอันแน่วแน่ของตัวเอง ฉันได้บอกพวกคุณไปแล้วว่า พวกคุณอาจจะไม่เชื่อในเครื่องมือที่ตัวเองก็มีอยู่แล้ว แต่ฉันกำลังจะแสดงให้พวกคุณได้เห็นว่ามันทำงานอย่างไร แต่เมื่อกี้ฉันยังพาพวกคุณทำไม่เสร็จหรอกนะ เพราะว่ามันยังมีอีกยาวไกล เพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะสามารถเปิดเผยอะไรให้พวกคุณรู้ได้บ้าง เพื่อที่พวกคุณจะสามารถเอาไปทำได้จริงๆ พวกคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นของตัวเองได้ไหม พวกคุณสามารถนำเอาสิ่งที่พวกคุณเชื่อว่ามันเป็นบุคลิกภาพตามธรรมชาติของตัวเองมาจัดการอะไรบางอย่าง เพื่อปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงมันให้เป็นไปในทางที่พวกคุณปรารถนาได้ไหม แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นไปในทางที่ไม่พึงปรารถนาอยู่ต่อไป พวกคุณสามารถเปลี่ยนดีกรีความแก่ของตัวเองได้ไหม แน่นอนได้สิ เซลล์ในร่างกายที่รักทั้งหลาย บัดนี้ฉันคือเจ้านายของพวกเธอแล้ว จงฟังฉันให้ดี บัดนี้ฉันขอสั่งพวกเธอว่า จงมองให้เห็นความสูงส่งดีงาม และจงมองให้เห็นความสวยสดงดงาม และความเป็นพระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายนี้ให้ชัดเจน และจงนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาทำให้ตัวเอง มีความสามารถในการต้านทานโรคภัยไข้เจ็บได้มากขึ้นเสียเถิด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้พวกเธอจงต้านทานโรคภัยไข้เจ็บได้มากกว่าในยุคไหนๆที่ผ่านมา เพราะว่าพวกเธอเห็นไหมว่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ไม่สามารถจะมาเกาะติดกับแสงสว่างได้เลย และตอนนี้ฉันก็มีแสงสว่างมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ฉันขอสั่งให้สิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลาย และโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่อยู่ภายในตัวฉันเอง จงจากไปเสีย จงเปลี่ยนไปเสีย ฉันขอสั่งให้สิ่งที่อยู่ในระดับชีวเคมีของร่างกายเนื้อของตัวฉันเอง จงแสดงให้ฉันรู้ด้วยว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้ ฉันขอสั่งการสิ่งที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่า ฉันสามารถสั่งการได้ด้วยณบัดนี้ นี่แหละคือแบบฝึกหัดที่ว่านั้นแหละ โอ้ แต่ว่ามันยังมีอีกนะ แต่ว่าตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พวกคุณอาจจะทำกันได้เองในอนาคตอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังคงเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้โดยสิ้นเชิงอยู่เท่านั้นเอง ดังนั้นก็แค่นี้ก่อนนะ ที่รักทั้งหลาย ตอนนี้ฉันอยากจะให้พวกคุณมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ด้วยอายุขัยที่ยืนยาวมากกว่าเดิมมากๆ และในกระบวนการนี้ฉันก็อยากให้พวกคุณมีแต่ความสุข ความเบิกบาน แทนที่จะมีแต่ความหวาดกลัวเหมือนอย่างที่ทุกวันนี้ และจงทำให้ปุ่มเหล่านี้มันใช้การไม่ได้ อย่าให้มันถูกกดขึ้นมาแล้วทำให้พวกคุณต้องตกอยู่ในความโกรธ ความโศกเศร้าเสียใจและความหวาดกลัวอีกเลย พอมาถึงตรงนี้แล้ว พวกเราก็ได้มาอยู่ในพื้นที่ว่างอีกครั้งหนึ่งแล้ว มันเป็นพื้นที่ว่างที่สวยสดงดงาม เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ว่างที่เกิดการชำระล้างครั้งใหญ่ของพวกเราเมื่อสักครู่นี้ และทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้พูดมาทั้งหมดนี้ และรวมถึงสิ่งอื่นๆที่ยังไม่ได้พูดอีกด้วย ในตอนนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปได้สำหรับมนุษย์โลกทุกๆคนทั้งสิ้น ไม่ว่าพวกคุณแต่ละคนจะมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวอย่างไรก็ตาม และไม่ว่าพวกคุณแต่ละคนจะเกิดมาแล้วกี่ภพกี่ชาติก็ตาม แต่ว่ากระบวนการเปลี่ยนทิศทางใหม่ให้กับบันทึกแห่งฟ้าที่พวกเราทำกันไปแล้วเนี่ย ฉันยังไม่ได้ตั้งชื่อให้กับมันเลยนะ และมันก็ยังไม่ใช่กระบวนการที่สมบูรณ์แบบแล้วด้วย แต่ลองจินตนาการดูซิว่าจิตสำนึกของพวกคุณมีพลังอำนาจมากเพียงใด ที่สามารถจัดการกับส่วนที่เป็นทิพย์ที่อยู่ในสมองของพวกคุณได้ ซึ่งก็คือความทรงจำข้ามภพข้ามชาติของคุณนั่นเอง แล้วทำให้พวกมันเปลี่ยนไปเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อพวกคุณแทน เพื่อทำให้พวกคุณมีความสุขและเต็มไปด้วยแสงสว่าง นี่แหละคือข้อความสื่อสารของวันนี้นะ มันยอดเยี่ยมใช่ไหมล่ะ และเมื่อเวลาผ่านไป ก็ยิ่งจะมีสิ่งต่างๆถูกเปิดเผยออกมาให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆตามไปด้วย แต่จะมีใครบางคนที่เมื่อได้ฟังข้อความสื่อสารชุดนี้แล้ว ก็จะกรอกตาไปมาแล้วพูดว่า เออ มันคงไม่ใช่ข้อความสำหรับฉันหรอกนะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่วันนี้แน่ๆ ที่รักทั้งหลาย พวกคุณก็คือผู้อันเป็นที่รักมากพอๆกับคนอื่นๆทุกๆคน บนดาวเคราะห์ดวงนี้นั่นแหละ แต่ว่าพวกคุณทุกๆคนต่างก็มีทางเลือกเสรีอยู่เสมอ ที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ด้วยความรัก มันไม่มีการตัดสินชี้ถูกผิดใดๆจากเบื้องบน ฉันอยากให้พวกคุณเมื่อออกจากสถานที่แห่งนี้ไปแล้ว จงเป็นผู้ที่ปราศจากความกลัวและความรู้สึกผิด และอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ พวกคุณก็อาจจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยแล้วก็เป็นได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องหนักๆอะไรบางอย่างที่ถูกทำให้เบาขึ้นมาแล้วก็ได้ ฉันหมายถึงเรื่องหนักๆทางพลังงานนะ แล้วพวกคุณก็อาจจะพูดว่า ฉันก็บอกไม่ถูก แต่ว่าฉันรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นกว่าเดิม อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลย อะไรแบบนั้น และคนอื่นๆก็อาจจะบอกพวกคุณว่า ตอนนี้พวกคุณคิดและทำอะไรบางอย่างไม่เหมือนเดิมเลย เป็นต้น เพราะว่าความจริงมันก็คือ แค่พวกคุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้วเท่านั้นเอง ก็เท่ากับว่าพวกคุณได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณเก่าแก่ทั้งหลาย ที่กำลังช่วยกันหาทางยกระดับจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก ให้สูงขึ้นไปอยู่เรียบร้อยแล้วแหละ และทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวพวกคุณก็จะได้รับประโยชน์ตามไปด้วย ในทันทีทันใดเลยนะ เพราะว่าพวกเขาจะมองพวกคุณว่าเป็นแสงสว่างของพวกเขา และพวกเขาก็อาจจะเริ่มมองเห็นความสวยงามที่อยู่ในจิตวิญญาณของพวกคุณด้วยก็ได้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พวกเขาอาจไม่เคยมองเห็นมันมาก่อนเลย นี่คือความจริง และนี่คือวิถีทางที่ทำอะไรทำนองนี้มันจะเป็นไปได้ล่ะ และฉันก็แค่บอกข้อมูลล่วงหน้าให้แก่พวกคุณที่เป็นจิตวิญญาณเก่าแก่มากๆรู้ก่อนเท่านั้นเอง แต่ว่าอย่าสับสนคำว่าเก่าแก่ ในคำว่าจิตวิญญาณเก่าแก่ที่ฉันพูดถึงอะนะ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับความแก่ของพวกคุณบนโลกใบนี้เลย เพราะว่าบางทีพวกคุณที่อายุน้อยที่สุดก็อาจจะเป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดก็เป็นได้ เพราะว่าในหลายๆกรณีผู้ที่อายุน้อยที่สุดก็มาที่นี่พร้อมๆกับผู้ที่อายุมากกว่า เพราะว่าพวกเขาเข้าใจดีว่าเมื่อพูดถึงบันทึกแห่งฟ้าแล้ว มันไม่มีช่องว่างใดๆขั้นกลางระหว่างวัยของพวกคุณหรอก จงออกจากสถานที่แห่งนี้ไปเสมือนหนึ่งว่าเป็นคนใหม่ และจงลองเอาสิ่งที่พวกคุณได้ทำกันไปแล้วในวันนี้ ไปคิดใคร่ครวญดูให้ดี ความคิดเห็นของพี่ฝนสำหรับการอ่านคลิปเสียงนี้นะคะ ก็รู้สึกเป็นข่าวดี รู้สึกข้อความอันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เราเกิดสิ่งดีๆ เกิดเรื่องดีๆในการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ที่ผ่านมาของพี่ฝนนะคะ ซึ่งพี่ฝนเชื่อว่าหลายๆคนถ้านำไปทำไปพูดกับตัวเองย้ำๆบ่อยๆ พี่ฝนรู้เลยค่ะว่าทุกคนต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีแน่นอน ไม่ทำก็จะไม่เกิดผลสำเร็จนะคะ ขอให้ทุกคนสำเร็จในเร็ววันค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ